สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพามาเฮ็ดหมี่กะทิกันจ้า เริ่มต้นด้วยการนำเส้นหมี่ไวๆ มาแช่น้ำไว้นะคะ ระหว่างนั้นเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อนจ้า เส้นนิ่มแล้วก็ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็เจียวกระเทียมไว้ถ้าเฮ็ดใส่เส้นค่ะ ลวกเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็เอานำมาล้างในน้ำเย็นนะคะ เพื่อบ่ให้เส้นติดกัน แล้วก็บ่ให้เส้นอืดค่ะ ล้างล้างล้างจนกว่าความร้อนออกนะคะ เสร็จแล้วก็นำกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เอามาคลุกใส่ในเส้นค่ะ คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะ ปิดท้ายโรยด้วยต้นหอมค่ะ ส่วนน้ำหมี่กะทิจะเริ่มต้นด้วยพริกแกงนะคะ หมูสับ เลือดไก่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บ เกลือ เต้าเจี้ยว กะทิ น้ำมะขามนะคะ ผงปรุงรส ไข่ เริ่มต้นก็เอากะทิลงค่ะ แล้วก็พริกแกงแดงลงค่ะ พอเครื่องแกงหอมแล้ว แล้วก็เอาหมูสับลงนะคะ คนจนกว่าหมูสับจะสุกจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำจ้า พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ขั้นตอนการปรุงค่ะ การปรุงบ่ได้มีกฎตายตัวเด้อค่ะ ว่าต้องใส่เท่าใด ใส่เลือดไก่ค่ะ น้ำมะขามค่ะ น้ำตาลปี๊บ ผงปรุงรส เกลือ เครื่องปรุงต่างๆ ที่เราเตรียมไว้นะคะ หวานนำ เค็มตาม แล้วก็อ่อนเปรี้ยวค่ะ น้ำเดือดแล้ว แล้วก็เอาไข่ลงค่ะ ตอนเอาไข่ลงให้คนพร้อมนะคะ สีบ่สดใสก็ใส่พริกป่นจ้า ก็ตั้งหม้อให้มันเดือดแล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วยกะทิจ้า โรยด้วยถั่วป่นที่เราป่นไว้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ได้เวลากินแล้ว มาเด้อจ้า มากินหมี่กะทินำกันจ้า หมี่กะทิจะกินให้แซ่บต้องกับผักหลายๆ ค่ะ ไผมักเผ็ด มักเปรี้ยว มักหวานก็เติมได้ตามสบายใจเลยจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้า ได้เวลากินแล้วเด้นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อ